อย่าไว้ใจสหรัฐค่ะ เปิด 3 แผนลึกลับย่องพบผู้นำไต้หวันของเปโลซี น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์ได้เปิดเผยถึงแถลงการของสำนักงานประธานรัฐสภาสหรัฐ โดยมีรายละเอียดว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐแนนซี่เปโลซีพร้อมด้วยตัวแทนสภาคองเกรสสหรัฐจะเข้าสู่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกรวมถึงการเยือนสิงคโปร์มาเลเซียเกาหลีใต้และญี่ปุ่น โดยน่าสนใจว่าไม่ได้มีการเอ่ยถึงการเยือนไต้หวันตามที่เปโลซีได้ประกาศไว้ตั้งแต่เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคม แม้แต่ในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเปโลซีค่ะก็ได้โพสต์ถึงการเดินทางมาเยือนภูมิภาคอินโดแปซิฟิกโดยไม่มีการพูดถึงไต้หวันเช่นกัน ท่าทีที่เปลี่ยนไปแบบนี้ทำให้หลายๆคนมองว่าอาจเป็นเพราะเกรงกลัวคำประกาศของจีนที่กองทัพออกมาแถลงว่าจะนำเครื่องบินรบประกบหากไม่ล่าถอยอาจจำเป็นต้องยิงใช่หรือไม่ แต่ก็มีนักวิชาการจำนวนมากต่างพากันตั้งคำถามว่าเปโลซีที่ประกาศชัดเจนมาโดยตลอดแถมยังเป็นคู่แค้นกับจีนมากกว่า 30 ปี จะยอมง่ายๆแบบนี้จริงๆหรือ โดยทางด้านเพจของธนงแฟนคลับค่ะก็ได้มองประเด็นนี้ไว้อย่างน่าสนใจ โดยเปิดเผยถึงความเป็นไปได้ 3 วิธีที่อาจจะเกิดขึ้น โดยก็ตั้งคำถามว่าในแถลงการของยายแนนซี่ระบุว่าเธอกับคณะสสจะเดินทางไปเยือนสิงคโปร์มาเลเซียเกาหลีใต้และญี่ปุ่น แต่ไม่ได้เอ่ยถึงไต้หวัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ายายแนนซี่จะไม่ไปไต้หวัน ความไม่แน่นอนยังมีมาก คำถามคุณคิดว่าข้อใดถูกต้อง 1. ยายแนนซี่จะไม่ไปไต้หวันเพราะกลัวคำขู่ของจีนว่าจะส่งเครื่องบินรบไปประกบและอาจจะยิงจรวดใส่ 2. ยายแนนซี่จะไปไต้หวันแบบเอิกกระเริกเพื่อท้าทายจีน 3. ยายแนนซี่จะไปไต้หวันแบบเงียบๆโดยจะบินลงสนามบินไทเปเพื่อทักทายถ่ายรูปกับนางกุยช่ายใช้เวลาไม่นานแล้วก็รีบบินออกไปเพื่อขอให้ได้ไปไต้หวันจะได้ไม่เสียฟอร์ม
พิเศษครับท่านผู้ชมสำหรับทุเรียน lover นะครับอันนี้แบบแกะเนื้อเนี่ยทุเรียนก้านยาวเกรดพรีเมียมนะครับแกะพร้อมทานหวานอร่อย 1 กิโลกรัมครับ 2,099 บาท ซื้อ 2 กิโลกรัมนะครับลดทันที 100 บาท ส่งฟรีกันไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนแกะเนื้อพร้อมทานนะครับหมอนทองปราจีนเกรดพรีเมียม เนื้อสีเหลืองแห้งเนียนนะหอมมัน 1 กิโลกรัม 1,299 บาท 2 กิโลกรัมลดไปเลยเท่าไหร่ 50 บาท ส่งฟรีไหมส่งฟรีถ้าท่านผู้ชมอยากได้ทุเรียนแบบยกลูกนะครับ อันนี้มาเลยครับ ทุเรียนหลงลับแลนะครับ จากที่ไหน อุตรดิตถ์ครับ ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ จากอำเภอลับแล นี่มันเริ่มเลย 1.5 กิโลกรัมนะครับ ไม่มีเสี้ยนเนื้อละเอียดนะครับ กลิ่นหอมดอกไม้ป่าอ่อนๆ รสชาติหวานมันนะครับ มาตรฐาน GI นะครับเนี่ยซึ่งได้รับการจดทะเบียนว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของอุตรดิตถ์นะครับ1ลูก 1.5 กิโลครับ 999 บาท 1,100 ทอนบาทหนึ่งแต่ถ้าซื้อ 2 ลูกลดไปเลย 100 บาทครับ